ได้เลยพี่พี่ขอมาผมจัดให้ไอ้พวกเนี้ยนะ
มันเขียนบอล
พลังเตรียมชาร์จแล้ว
เออตรง เอ ที เอ็ม อ่ะ
กวาดเลยกันไอ้เหี้ยจะอยู่เลย
มึงระวังชนเสาสีเหลืองด้วยนะ อ้าว
อุ้ย เป็นไรไหมครับพี่ ขอโทษครับ
บอกบอกว่าตะกี้กระตุกตะกี้กระตุกเอฟพี
เพื่อโดน
ผม
ดับบ่
ผมเอฟพีเอส
เกือบตายเลยครับพี่
ตกครับ นี่อะไรกันไอสัตว์เนี่ยตี อุ้ยพี่พี่เป็นไรไหมครับ พี่เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไอสัตว์แต่กูว่าเป็น <laughs> แล้วกูจะฟังแล้วไอ้เหี้ย
เคยซื้อผักไหมเนี่ยเราอะ
ไม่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 
เร็วกิฟมา
แม่ค้าแถวบ้านผมเขาบอกว่า
เฮ้ยแล้วเองจะขึ้นเสียงใส่พี่ทำไมเนี่ย
ฮัลโหลหนุ่ม ทำไมไม่เสียงผมเป็นอย่างนี้เกิดมาก็เสียงใหญ่เลยแล้วพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
กิฟมาหกหนึ่งสี่
พี่ผมไม่ตลกเอามาหมื่นแปดพี่แล้วพี่เอาแฟชั่นไป
อ๋อ ฮัลโหลเพื่อนคนนี้เขาโกงโกงเงินเราอ่ะ
<coughs> น้องโกง
คือคือคือเราเพิ่งเข้ามาแล้วเขาก็แบบ
พี่ พี่อย่าไปเชื่อเขา
โกงเงินเราเลยอ่ะ
เขาจะให้ผมเอาแฟชั่นเนี่ยเขาจะเอาแฟชั่นเอาตังค์หมื่นแปด
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาจะกิฟต์แฟชั่นให้
เอาเถอะเอาเถอะแล้วแต่พี่เชื่อใคร
อันนี้ อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเพิ่งเจอกันตะกี้
โอ้โหเพื่อน งั้นพี่เลิกคบเลย
เมื่อชั่วโมงที่แล้ว
เลิกคบเลยพี่ ขนาดหัวหัวไม่เหลี่ยมแล้วเนี่ยยังเหลี่ยมเอาเรื่องอะ
ดูดิไอ้นี่มันพูดจาอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันปิ้นป้อนไปหมดเลยอ่ะคือหลอกเอาตังค์คนที่แบบหน้า
เอาเถอะพี่เอาเถอะเอาเถอะ
เอ ที เอ็ม อ่ะเห็นเขากดตังค์ปุ๊บคือแบบไปหลอกเงินเขาเลยอ่ะ
เอาเถอะ ตั้งแต่แม่ค้าขายผักแล้วอะ
เจ๊ก็คิดเอาละกัน
พี่ก็คิดดูแล้วกันชีวิตจริงอะอะไรไม่ต้องเอาก่อนไม่ว่าเงินหรือว่าผักอะไรเนี่ย
ชีวิต ต้องยื่นผักให้ เราค่อยกิฟตังค์ให้ใช่ไหม เจ๊เราเราเป็นเพื่อนนายมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนายเข้าข้างเราหน่อยดิ
พี่เจอย่าไปเชื่อคนแบบนี้นะพี่ คนดีๆบนโลกมีเยอะแยะพี่อย่าไปเชื่อพวกสามส่อนอย่างนี้เลย ไอ้เหี้ยมางั้นมึงก็ตายทั้งผัวทั้งเมียเถอะนะไอ้เหี้ยอย่าอยู่เลย พี่อะไรอ่ะไอ้สัตว์ลงนรกไปซ้ายเวน <laughs> โป้งเฮดช็อต